ขอมือหน่อย <laughs> ขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อยขอมือหน่อย เอาใหม่เอาใหม่ ไงเจ เก่งมากครับเก่งมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งให้หมดเลยนั่งเลย เวลาเรียกตัวหนึ่งนี่มากันหมดแล้วครับ จะเล่นกับตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ครับ <laughs> จะเล่นกับตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ครับพวกผมต้องเล่นด้วยครับ พวกผมต้องเล่นด้วยครับ <laughs> ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะต้องเลิกงานแล้วรีบกลับมาบ้านนะครับ รีบกลับมาเพื่อมานั่งดู น้องหมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับที่กำลังติดตามรับชมช่องชายกลางแฟมิลี่นะครับวันนี้ผมอยากมาพูดคุยเรื่องของน้องหมานะครับไม่รู้ว่าทำไมอยู่มาวันหนึ่งผมกลับกลายมาเป็นคนรักหมาอยากดูหมาครับเลิกงานปกติแล้วต้องไปสังสรรค์ไปพูดคุยกับเพื่อนๆที่ทำงานบ้างนะครับแต่เดี๋ยวนี้ ตั้งแต่หมาคอกนี้คลอดมานะครับเลิกงานแล้วผมก็อยากกลับบ้านอยู่ตลอดเลยนะครับผมมานั่งดูเขาอย่างนี้แหละครับไม่ได้ทำอะไรนะครับ มานั่งดูเขาเล่นเขาอะไรกันก็รู้สึกสนุกดีนะครับผม เรื่องของเรื่องมันเริ่มต้นจากตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่ได้ชอบเลี้ยงหมาหรอกนะครับแต่ว่าลูกสาวของผมเนี่ยนะครับอยากได้หมามาเลี้ยงนะครับเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเมื่อปีที่ผ่านมาอยากได้หมามาเลี้ยงก็เลยไปขอลูกหมาเข้ามานะครับสักอายุประมาณ4 เดือน 5 เดือนแล้วครับแม่ของ4ตัวนี้นะครับก็ชื่อว่านายนาหรือว่าชื่อว่าแพตตี้นะครับก็เอามาเลี้ยงนะครับก็เลี้ยงส่วนมากก็เป็นแม่เขาแล้วก็ลูกสาวดูแลนะครับทีนี้เขาก็เลยท้องมาตอนแรกว่าจะทำหมันก็เลยบอกว่าเอ้ยไหนๆเขาก็เกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเป็นตัวเมียเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วให้เขาได้รู้รสชาติของการมีท้องลองดูสักท้องหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอคลอดท้องนี้เสร็จก็ให้ลูกคนอื่นไปเลี้ยงแล้วเราค่อยไปทำหมันกันนะครับ แต่คุณผู้ชมครับเป็นเหมือนผมหรือเปล่า พอน้องๆคลอดออกมาแล้วเนี่ยนะครับเอ๊ะคนจะขอไปก็ ไม่อยากจะให้ครับกลัวว่าหนึ่งกลัวแม่เขาจะคิดถึงเขาด้วยนะครับหรือว่าสองลูกสาวก็ไม่อยากให้ด้วยแล้วครับก็เลยตอนนี้เก็บเลี้ยงไว้นะครับเก็บเลี้ยงเอาไว้นะครับผมก็พอได้มาดูนี่แหละครับตอนหลังเลิกงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับแต่ ผมรู้สึกว่าพอได้เลี้ยงแล้วมันก็ รักนะครับตอนนี้ก็ถือว่ารัก ก็เป็นได้นะครับรักก็เป็นได้นะครับ ดูนี่นะครับ ก็เลิกงานมาผมก็กลับบ้านเลยนะครับรีบกลับบ้านมาเลยนะครับมาดูแลเขามาดูเขามานั่งดูเขาหยอกกันนั่งดูเขาเล่นกันอย่างนี้แหละครับก็มีความสุขดีนะครับผมเพื่อนๆถ้ามี คนที่รักหมาเหมือนกันนะครับชอบดูคลิปน้องหมานะครับก็มาดูกันที่ช่องของเรานะครับผมก็จะเลี้ยงเขาไว้อย่างนี้นะครับ ถ่ายเก็บไว้ดูด้วยนะครับเผื่อเขาโตขึ้นว่าหน้าตาเขาจะเปลี่ยนไหมเห็นหลายๆคนบอกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยหน้าตาน่ารักนะครับแต่พอโตขึ้นแล้วเนี่ย พอไม่น่ารักแล้วก็อยากเอาไปปล่อยอยากเอาเขาไปทิ้งนะครับแต่เราครอบครัวเราก็จะลองเลี้ยงเขาดูนะครับจะอยู่กับเขาตรงนี้นะครับเลี้ยงไปด้วยกันให้เขาโตไปด้วยกันกับครอบครัวของเรานะครับนี่ครับเขาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครับกับแม่เขานะครับเขาอาจจะไม่เหงานะครับถ้าให้คนไปเลี้ยงก็อาจจะเหงาหรือเปล่าวันนี้ผมก็ไม่สามารถทราบได้นะครับเดี๋ยวมีคลิปน่ารักๆของเด็กๆเราจะเอาลงให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ